โดม โพสต์เตือนแท็กซี่ไรเดอร์ห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคา ดราม่าเดือด โดม โพสต์เตือนแท็กซี่ไรเดอร์ห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาชาวเน็ตเสียงแตก เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์หลังนักแสดงหนุ่ม โดม ออกมาโพสต์ข้อความเตือนกลุ่มผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะเช่นแท็กซี่และไรเดอร์ให้งดเว้นการเอาเปรียบประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โพสต์ดังกล่าวได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมากที่เห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องความเห็นอกเห็นใจโดยมองว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ไม่ควรฉวยโอกาสขึ้นราคาหรือแสวงหาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของผู้อื่น อย่างไรก็ตามด้านผู้ให้บริการขนส่งบางส่วนออกมาโต้แย้งโดยเฉพาะกลุ่มคนขับที่มองว่าการทำงานในสถานการณ์ฉุกเฉินมีความยากลำบากต้นทุนสูงขึ้นและเสี่ยงมากขึ้นจึงควรมีค่าบริการที่สะท้อนความเป็นจริง ประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่คือความเป็นธรรมในการกำหนดราคาโดยประชาชนส่วนใหญ่มองว่าค่าบริการควรเป็นไปตามปกติหรือขึ้นราคาอย่างสมเหตุสมผลขณะที่ผู้ขับขี่บางกลุ่มมองว่าอัตราค่าบริการควรสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการในช่วงวิกฤตซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจและความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อให้การช่วยเหลือและการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นธรรมที่สุด ถึงเวลามาฟังความคิดเห็นจากช่องคอมเมนต์กันแล้วมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าแท็กซี่ไทยบางคนนะเคยเจอคันหนึ่ง ตอนนั้นมีน้องพนักงานร้านแว่นแถวถนนที่ไฟดับทั้งเส้น ตอนกลางคืนเปลี่ยวๆฝนตกเขาอยากติดรถแท็กซี่ไปลงเซเว่นด้านหน้าไม่ไกลพอไปถึงเซเว่นก็กลัวน้องเขาจะเปียกฝนเพราะเซเว่นห่างจากถนนหลักประมาณหนึ่งน่าจะหนึ่งร้อยเมตรเลยรบกวนพี่แท็กซี่ฉบเข้าไปส่งถึงเซเว่นพี่แกบอกว่างั้นเชิญลงทั้งสองคนเลยครับไม่ชอบคนเรื่องมาก ทำตัวกันอย่างนั้นคนเขาไม่เลือกใช้อย่าร้องดิวะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแล้วก็บอกคนไม่ใช้บริการคนใช้น้อยลง เพราะทำกันแบบนี้ไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายังมีเสียงแตกอยู่อีกเหรอเดี๋ยวก็ซวยทีมเทพบุตรกางเกงขาว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคือไม่ได้จะโกงครับผมคนหนึ่งที่ขี่แกร็บเป็นงานเสริมค่าบริการเราไม่สามารถกำหนดเองได้แอปเขาบวกให้จากการจราจรเมื่อวานจราจรติดขัดสาหัสราคาเลยแพงขึ้นโปรดเข้าใจด้วยครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าหากินช่วงเวลาที่คนชาติเดียวกันกำลังลำบากเนี้ยนะ เอาจริงดีโอกาสของท่าน มันคือการซ้ำเติมเพื่อนร่วมชาติไหมนะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า กดในแอปเขียวจากปกติ สองร้อยห้าสิบ วันนี้ปรับเป็น แปดร้อย กว่า มีโค้ดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าแพงค่ะ เรียกแท็กซี่อยู่หลายคันไม่รับค่ะจนมาเจอพี่แท็กซี่คนหนึ่งรับมาจ่ายค่าแท็กซี่ไป สองร้อยยี่สิบ บาท รู้สึกขอบคุณพี่เขามากค่ะพี่เขาก็ชิลๆเหมือนทำดีเป็นปกติมาตรฐานพี่เขา ส่วนพวกปฏิเสธผู้โดยสารก็ตามนั้นแหละค่ะขอไม่กล่าว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเขาหมายถึงแท็กซี่และไรเดอร์เหมาเป็นไรกันอะก็คนแชร์เหมา ห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน กันเยอะแยะเฮ้อออ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าที่พี่โดมออกมาพูดเพราะมันมีกรณีแท็กซี่ขอบวกห้าร้อยเพิ่มเช่นค่ารถมิเตอร์ขึ้นเก้าสิบเก้ามันขอห้าร้อยเพิ่มเขาเลยไปเรียกตุกตุกอีตุกตุกยิ่งอุคิด สองพัน บ้านเขาใกล้บริเวณที่จะขึ้น หนึ่งจุดแปด กิโล